รู้หรือเปล่าว่าคนไทยเมื่อ 100 ปีที่แล้วเนี่ยเขาซักผ้ากันยังไงคำตอบก็คือแตกต่างจากยุคนี้มากๆ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนไทยใช้ไม้ทุบผ้า หรือบางคนก็บอกว่าใช้ไม้ขี้เถ้าเนี่ยมาต้มเพื่อสลายคราบฝังแน่น หรือบางคนนะใช้หอมหัวใหญ่ถูที่เสื้อผ้าก่อน แล้วค่อยนำไปซัก มันมีบันทึกหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 เขาบอกว่าร้านซักรีดสมัยนั้นเนี่ยใช้ทั้งโซดา น้ำด่าง สบู่ บางทีก็เอาผ้าไปต้ม แล้วต่อมาเนี่ยคนไทยก็ซักผ้าด้วยสบู่ผง เพราะว่าเริ่มมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศในยุคสักประมาณพุทธศักราช 2470 ก็คือคนไทยเนี่ยใช้สบู่แบบ head to toe เลย ตั้งแต่อาบน้ำล้างหน้าซักผ้าล้างจานคือใช้คุ้มสุดๆเลย แล้วจากนั้นต่อมาในช่วงสักประมาณต้นๆพุทธศักราช 2500 คนไทยก็เริ่มรู้จักการใช้ผงซักฟอก ซึ่งก็เรียกชื่อตามยี่ห้อที่ฮิตกันมากที่สุดในขณะนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเพียงแค่ 50 ปี นอกจากที่เราจะรู้ว่าคนไทยเนี่ยรู้จักผงซักฟอกอยู่แล้ว คนไทยยังรู้จักกับน้ำยาซักผ้าขาวด้วย แล้วแน่นอนทุกคนน่าจะรู้จักไฮเตอร์ ซึ่งก็เป็นน้ำยาซักผ้าขาวที่คนไทยรู้จักกันดี แต่ก็มีเกร็ดความรู้นิดนึงคำว่าไฮเตอร์เนี่ยมาจากภาษาเยอรมัน ที่แปลว่าสดใสสว่างร่าเริง ซึ่งเขาก็ต้องการที่จะสื่อสารว่าผ้าหลังจากที่ซักทำความสะอาดฟอกขาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีของเสื้อเนี่ยมันจะสว่างขึ้นมานิดนึง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยไฮเตอร์คือแบรนด์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วเขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยปีแรกก็คือพุทธศักราช 2517 นับจนถึงปีนี้ก็คือ 50 ปีพอดิบพอดีเลย แล้วก็ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมาไฮเตอร์เขาช่วยดูแลเสื้อผ้าให้กับคนไทยมาโดยตลอด แต่เขาก็มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือตอนช่วงโควิด ที่น้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันขาดตลาด ไฮเตอร์เขาเลยได้turn บทบาทใหม่ เพราะว่ารัฐบาลหันมาส่งเสริมให้คนใช้ไฮเตอร์ เพราะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวได้ 99.9%แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไฮเตอร์ก็เลยได้มีส่วนช่วยส่งเสริมสุขอนามัย ทั้งซัก เช็ด ล้าง ทำความสะอาดพื้นที่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตลาดตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา โอเค แต่ถ้ายังไม่เห็นภาพว่านอกจากที่เขาจะใช้ไฮเตอร์เพื่อซักผ้าเนี่ยเขาเอาไฮเตอร์ไปเช็ดไปล้างเขาทำยังไงกันบ้าง เราไปลงพื้นที่กันดีกว่า ทริปนี้เนี่ยเราลงใต้ไปกับทีมงานของไฮเตอร์ นี่เป็นโครงการ 50 ปีไฮเตอร์ สร้างสุขอนามัยเพื่อชุมชนที่จังหวัดกระบี่ ตามหลักการเนี่ยน้ำ2 ลิตรกับไฮเตอร์ 2 ฝา แต่ทีนี้พอดีว่าเราใช้ปริมาณเยอะ เราก็จะผสมอัตราส่วนให้มันเหมาะสมกับตัว 2 ลิตร 2 ฝานะถ้าอันเนี้ยถังมันใหญ่ก็ 2 ขวดเลย นี่ เราก็เทน้ำยาไปเลย โอเค ผสมเสร็จแล้วนี่น้ำที่ผสมโดนไม้โดนมือไม่เป็นไรเลย ปกติโอเค ใครที่คิดว่า Haiter เอาไว้ใช้แบบซักผ้าขาวอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้ล้างตลาดจ้ะ แล้วที่สำคัญเราไปคุยกับคนที่เขามาช่วยทำความสะอาดในตลาดวันนี้ด้วยก็เลยถือโอกาสนี้สัมภาษณ์เขาเลย แล้วปกติเขาล้างตลาดเขาใช้อะไรกันพ่อน้ำยา
น้ำยากับแฟบ
แบบอ๋อ
ไม่ออก Haiter มันออกว่า
Haiter ออกกว่านะ
ออกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่คือ แฟบมันคือมันได้เลยแต่ว่าต่อความขัดมันคือสู้ Haiter ไม่ได้เมื่อเราล้างที่บ้านก็เมื่อหลังห้องน้ำบางไรใช่ไหม ขัดว่า
เหมือนล้างห้องน้ำที่บ้านเลย ผงซักฟอกเอาไม่อยู่นะ
ไม่รู้
มา Haiter ผสมน้ำนี่คือเรื่องของจริงเลยอ่ะ ใช้อ่ะ ใช้ Haiter ซักผ้าไหม
ใช้
Haiter ซักผ้าน่ะรู้กันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย Haiter ใช้ฆ่าเชื้อโรคด้วย
โรงงานไม่ได้
แต่จริงๆต้องใช้คำว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9% แล้ว2ฝา Haiter กับน้ำ
2 ลิตร
นี่อันนี้คือถูกต้องเลยนะอันนี้คือถูกต้องเลยใช่แต่ตอนผสมน้ำเสร็จแล้วแม่เอา ลงพื้นปั๊บปล่อยไว้สักนาที2นาที
อ่า
แล้วหลังจากนั้นระวังน้ำจ้ะเราก็เช็ดเราก็ล้างแล้วก็ถูเลยถูเสร็จตามด้วยน้ำอย่างนี้เลย เขาเพิ่งมามีช่วงโควิดนะ
ใช่ใช่ทำช่วงโควิด
ใช่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มี
ไม่มีมันยังไม่นั้นขึ้นมา
เนี่ย
แล้วที่บ้านจะทำอย่างนั้น ทีแล้วก็จะ
ตอนแรกคนก็คิดว่ากลิ่นมันจะแรงหรือเปล่าเนาะ
ไม่
ได้อยู่เนาะ
มันฆ่าเชื้อโรค
นี่ไง
โอเคจบ
โอเคจบเก็ตรู้เรื่อง
รู้เรื่องเข้าใจ
รู้เรื่องเข้าใจอ่ะแท็กมือ นี่เรียบร้อยเลยขอบคุณนะครับ แม่เนี่ยรู้มาก่อนไหมว่าก่อนหน้าโควิดอ่ะ ใช้ Haiter ล้างพื้นล้างอะไรได้เอารู้อยู่แล้วเหรอ
ถูกถูกรู้แล้วจ้ะ
อ๋อ
แม่ก็ใช้ Haiter ก่อนโควิดใช้ Haiter ไงโรงพยาบาลอ่ะ
แล้วยิ่งมาตอนนี้หลังโควิดเขาฮิตใช้ Haiter ล้างพื้นล้างอะไรนี่แม่บอกสบายรู้อยู่แล้ว
ได้หมด ใช่ใช่แม่ก็ใช้ Haiter อะผสมแล้วก็ขัดพื้นอ่ะ
โอเค
ที่โรงพยาบาลอ่ะ
กลิ่นไม่ได้แรงขนาดนั้น
มาแรงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อแต่เรื่องความสะอาดมั่นใจ
ความสะอาดมั่นใจ
จบ เยี่ยมขอบคุณนะครับ แล้วจริงๆปีนี้เนี่ยโครงการ 50 ปี Haiter สร้างสุขอนามัยเพื่อชุมชนเขาไม่ได้มีกิจกรรมแค่ทำความสะอาดชุมชนอย่างที่เราไปมาเท่านั้นเพราะว่า Haiter เขาบอกเลยว่าเขาจะบริจาคน้ำยาของเขาให้กับโรงเรียนทั่วกรุงเทพช่วงก่อนเปิดเทอมด้วย ก็คือตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ Haiter อยู่คู่กับประเทศไทยมาเนี่ย Haiter เป็นที่รู้จักในฐานะน้ำยาซักผ้าขาวที่คนไทยใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเพื่อขจัดคราบฝังแน่นบนเสื้อผ้าแต่จะบอกว่า Haiter เขาเป็นมากกว่านั้นเพราะว่าตั้งแต่ยุคโควิดที่ผ่านมา Haiter ที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.99% เนี่ยก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดพื้นผิวที่ไม่มีรูพรุนเรียกได้ว่าซักเช็ดล้างทำความสะอาดทั้งบ้านสำนักงานชุมชนได้ในขวดเดียวสะดวกสุดๆ สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยไฮเตอร์เขาเป็นน้ำยาทำความสะอาดคู่บ้านอนามัยคู่เมืองที่พร้อมมอบความสะอาดให้กับคนไทยมีสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป ทีมงานสำนักข่าว Today ก็คือพร้อมแล้วที่จะมา ขัดตลาดนะตลาดสดมหาราช